อุปมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลวงพี่จะเทน้ำในแก้วทิ้งให้หมดด้วย พอแก้วเต็มน้ำมายื่นให้หลวงพี่หลวงพี่ก็ ผลักให้มันล้ม พยายามให้น้ำมันออกจากแก้วให้ได้มากที่สุด นี่คือการกระแทก นี่คือการสอน นี่คือการช่วยเหลือแบบดีที่สุดแล้ว และใครก็ตามที่ถูกหลวงพี่กระแทก หลวงพี่ทุบ แล้วยอมเปลี่ยนแปลง ยอมทิ้ง ยอมทิ้งหลักเก่าๆ ที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ย ยอมที่จะทิ้งความรู้ความเข้าใจเก่าๆ ที่เราได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์หรือไปจำมาจากตำราไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้เนี่ย ถ้ากล้าที่จะทิ้ง คนเหล่านี้ ก็จะเริ่มเห็นมรรคเห็นผลภายในเวลาไม่นานไม่ จะว่าไปแล้วนี่ บอกได้เลยไม่เกินวันเดียวด้วยซ้ำ ก็แต่แบบนี้มันก็มีน้อยนะ หลวงพี่ก็จะบอกว่าไม่เกินเจ็ดวันหรอก ใครก็ตามที่กล้า ทำตัวเหมือนแก้วไม่มีน้ำเนี่ยเข้ามาหาหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่บอกอะไรก็ทำตาม บอกให้ฟังก็ฟัง บอกให้เข้าร่วมวิดีโอคอลเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ก็เข้ามา มีความปรารถนาเด็ดเดี่ยว เนี่ย ถ้าใครเป็นอย่างนี้นะ จริงๆไม่เกินเจ็ดวันจริงๆการเป็นอริยบุคคลมันโคตรง่ายไม่ใช่เรื่องยาก มันโคตรของโคตรง่าย ถ้า ปัญญาถ้ายังดื้ออยู่ทำปัญญายังน้อยอยู่ยังไม่ยอมทิ้งของเก่าเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเจ็ดเดือนเจ็ดปีอะไรทีเนี้ย หลวงพี่ก็ต้องทุบไปเรื่อยๆเพราะเขาเรียกว่าอัตตานุทิฏฐิ